วิทยาเขตเชียงราย เปิดสอนหลักสูตร การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา โดยมีจุดเด่นหรือ Good Practice คือ การส่งนิสิตฝึกงานในหน่วยงานภายนอก เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ตรง และสร้างเครือข่ายการทำงานสำหรับอนาคตของนิสิตแต่ละคน
วันนี้เรามานิเทศนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารการศึกษาที่สพป.เชียงรายเขต1ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดาวรรณอุ่นกอง รองคณบดีฝ่ายวิชาการวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยาวันนี้มานิเทศนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาที่สพป.เชียงรายเขต1นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการติดตามการฝึกปฏิบัติของนิสิต ว่าพอมาเรียนรู้ที่เขตพื้นที่แล้วเนี่ยนิสิต มาเรียนรู้อย่างไรแล้วก็ได้รับความรู้ในเรื่องอะไรบ้างเป็นไปตามหลักสูตร ที่มหาวิทยาลัยกำหนดหรือไม่นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต1เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวงผกาสุขำศรีผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ค่ะ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บริหารพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษาปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาของมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ซึ่ง ใน 8 วันนี้นะคะ ก็ได้ให้น้องๆนักศึกษาได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับกลุ่มต่างๆในสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ คือมีทั้งหมดอยู่ 10 กลุ่มด้วยกันนะคะ และหลังจากนั้นน้องๆนักศึกษาก็จะได้สรุปผลจากการศึกษาดูงานนะคะ และก็จะมีโมเดลที่เป็นโมเดลในการสรุปงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ด้วยค่ะ
ได้รับประสบการณ์ในการสร้างภาวะผู้นำในการบริหารการศึกษา ได้รับประสบการณ์ตรงในการบริหารโครงสร้างของแต่ละกลุ่มงาน อีกทั้งยังเป็นการฝึกประสบการณ์ตรงจากเครือข่ายอันดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ด้วยค่ะ
จากประสบการณ์ที่ได้ฝึกมาทั้งหมด 8 วันนะครับ ผมก็จะนำความรู้เกี่ยวกับด้านวิชาการ เพื่อไปยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้นกว่าเดิม
เราได้ผู้บริหารยุคใหม่เพื่อที่จะได้ไปขับเคลื่อนในเรื่องของการบริหารการศึกษาในโอกาสต่อไปค่ะ
เรียนจริงรู้จริงต้องมหาวิทยาลัยพะเยา